ตะเว็นก็สิตกแล้วล่ะครับ แดงลง แดงลงล่ะ มื้อนี้ไปเบิดมื้อ มื้อนี้ เอายางไปปาพร้อม ยางใส่รถอีแต๊กนะครับ นี่ มันบ่เข้ากันนั่น อันนี้มันยางเก่า ข้างพุ้นเป็นยางอันออฟโรด ข้างนี้เป็นยางรถอีแต๊ก มันบ่ฮั่วก็เลยเอาใส่ครับ สำรอง บ่ได้ไป บ่ได้แล่นนำกันโดนหรอกครับนี่ ดอกยางมันลึบอยู่ พุ้นเพิ่นนั่นแล่นดู ดอกยางจากลึบแล้วพุ้น ก็ได้ไปปามื้อนี้มีโอกาส ฮั่วห้าป่องเอาโลด มันฮั่วน้อยๆ ก็เลยเพิ่นไปงัดออกให้ งัดออกมา เอามาปาอยู่นาไปแล้วครับ กลับไปซ่อมรถ พุ้น รถก็ได้ รถก็ขี่บ่ได้ มอไซค์ก็ได้ เลยไปซื้ออะไหล่ ขวดใหม่ กับซ่อมจักรยานมาจะใส่นี่ จักรยานอันนี้ก็บ่มียาง ยางระเบิด จอดแต่โดนแล้ว มีแต่แนวซ่อมๆ ครับ หาเงินมาได้บ่ได้ก็บ่หยังหรอก คือว่า ซ่อมมาจะใส่ แต่ว่าก็พอได้ใช้นำแกอยู่ รถอีแต๊กก็ได้ มันสี่ห้ามื้อก็ไปดันดินอยู่ครับ อย่างนี้ ไปดันเป็นกอง รถไถใหญ่เป็นเข้าบ่ได้ ก็ได้ไปดันให้ เพิ่นให้ 150 200 ละ เอาใส่กอง จะยากง่าย ดัดแปลงแหละครับ บัดนี้ ใช้ปั๊ม กำลังสะอาด <laughs> ที่กี้สกปรกบักคักอย่างนี้ ล้างบ่ได้ ดัดแปลงใส่ปั๊มกันนะ ว่าซั่น ปั๊มเก่านะครับ เก็บไว้แต่โดนเอาแหละ แฮงบักคัก อัดฉีดบักคักเลย ว่ามันเครื่องอัดฉีด พอดีเลย หดหัวหดสวนกันทีนี้นะครับ ค่อยตกค่อยแต่งไป อันนี้ว่าสิเฮ็ดยกหาง นี่ตัวนี้ ยกหาง หางมันหนัก เวลาไถไหมครับ มันเป็นอันเฟืองเกียร์ เฟืองเกียร์รถมอไซค์นั่นแหละ ได้มานำของเก่าของฮ้างนั่นแหละ นี่ ก็จะใช้แบบหมู่นี้ตัวนี้บ่นี่ ก็จะใช้สายพานนี่ แต่ว่าคิดอยู่ มันก็สิหมุนนะ ให้มันหมุนสะนี่เร็ว ที่เป็นลอกดึงหางขึ้นมาสั่น ยามไถยามหยัง นี่ เอาใช้สลิงขึ้นมาสั่น จังว่า หาหม่องล็อกดูครับ มันบ่มีไฟฟ้าครับ มันก็ได้ยาก ตรงอยู่ท่า เสียก็แล่นไปเฮ็ดนำหมู่พุ้นน่ะ เสียค่าฟืนค่าไฟเพิ่นเอา ได้คู่แล้วยาง ยางออฟโรด ขอนำหลานหรอก แต่มันรั่วหลาย <laughs> งานเส้นนั่น แต่กับปลาอยู่หั่นบ่อยู่ เลยถอดไว้ เลยเอายางเก่าใส่นะ ยางอันมานำรถ มานำรถอีไถนั่น ก็พอใช้ได้ นี่ยกหางกับตัวนี้ครับ นี่ ยกหางตัวนี้
โอ้ย กล้วยปี
งัดบัดนั้นก็งัดไปทางหน้า ยามสิดัน ยามสิไถบ่เข้า คันสิสตาร์ทก็ยกเบาะขึ้นนี่ กึ๊บ สตาร์ทครับ ทางนี้ก็เป็นเกียร์ นี่ดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ บ่ฮอด ได้สาม สิดัดแปลงอยู่ คือม่วนๆ พุ้นน่ะ เพราะหน้าก็บ่แข็งแรงปานใดดอกครับ ไถขี้ตมคักๆ ไถนาตมคักๆ นี่ นาดิน นาดินหลากเนาะ แต่สิแล้วนาก็หมดไปท่อหนึ่ง <laughs> ใครอยู่ครับ พอได้ใช้ได้สอยนำแกนั่นล่ะ รถอีแต๊กก็ได้ คันบ่มีแกก็ยากอยู่ ได้จ้างเพิ่น พอได้ใช้ได้สอยอยู่ครับ ดันดอกดันดินก็ได้อยู่ ปรับไฮ่ปรับนา ใส่หั่นใส่นี่ ถ้าใจอยากได้เครื่องตัด แนวตัดหญ้าจังซี่นี่ บ่สิดัดแปลงนี่ ใส่สายพานลงมานี่ครับ ลงมานี่ ค่ำแล้วล่ะครับ บ่ได้ใส่ดอกล้อ มื้อนี้ไปเอาหากะมา ก็ไปอันขวนรถมอเตอร์ไซค์อันเก่าอันน่ะ อยู่ในนั้น จอดไปโดนดอก งูกัดสายไฟหมดก็คือว่า ไปขวนมันอัน ขวนคัก อันนี้ก็ฮ้างคือกันนี่ก็ได้ เกียร์ก็เข้ายาก แต่น้ำซ่อมๆ เบิดไป 1,500 มื้อนี้ หมดแอบแสบ ทอน 30 บาท บ่ได้ใช้ซ้ำ หาเงินมาได้ก็ได้ หาใหม่เนาะครับเนาะ นี่ ขุดลากไถดันก็ได้ ก็พออยู่ได้แหละครับ ปรับฮั้วปรับสวน ใครก็บ่มี เขาก็จ้างเพิ่นอยู่ เพิ่นโทรมา อัน ให้ไปเอาอันเสื้อสูบแล้วว่าซั่น เสื้อสูบมอไซค์ เพิ่นเอานำ 1,000 เทิงน้ำมันเครื่อง เทิงอันอีหยังนี่แหละ จักมาทางสอ แรกว่าสิเข้าไปในเมืองไกลโพด ว่าสิเปลี่ยนแต่แหวนว่าซั่น มอไซค์ก็ได้ เพิ่นช่างนี่แนะนำ 500 นึงพ่อว่าซั่น เอ้า 500 ก็ 500 เบ็ดเสร็จแล้วทั้งน้ำมันของน้ำมันเครื่อง เกือบพัน เงินพันทอน 30 บาท เบิดซ้ำ
500
เอากระช่างเนาะ สมมัน 1,000 สิบ่ได้ขี่อยู่บ่ เวฟก็ได้ เวฟอัน เอ๊ะ ตั้งแต่อยู่ชลบุรีพุ้น พุ้นอยู่ไหนพุ้น ลูกชายเอาไปแล่นอันทำงาน ไปที่ได้ซื้อมอไซค์ใหม่ ได้ส่ง ได้เอามาให้ ได้มาซ่อมใช้ แต่พุ้นอะ กี่ปีย้อนหลังเอาหลายปีอยู่ดิ คันแรกเลย ในบ้านก็หดสวนยามมื้อแลง
ดอกไม้ยามมื้อแลงคืองาม
ดอกนี่หยัง ดอกพันปีบ่ เอ้า สีคืองามแท้ปะ
สีสวยยามมื้อแลง
ดอกบานไม่รู้โรย นี่ดอกงามงามงาม มันอยู่ใกล้งามงาม หญ้านี่บุญ เออ หญ้าขาว หญ้าขาว แต่ว่ามันเป็นพุ่มของเพิ่นต่างหาก อย่าหยอกกัน หยอกกันดีดี แมวกับอันอะไรพุ่น หยอกกัน มีลูกครับ ท้องไข่อ่างป่างเลย บ่ได้ซื้อยาคุมมาให้กิน สิได้เอายาคุมมาให้อันเจ้ากล้วยกินอยู่ดอก ใกล้สิเป็นใหญ่แล้วนั่น เหมือนแต่ใครอยู่ เว้ารู้เรื่องอยู่ ฟังฮู้เรื่องอยู่ อ้ายก็ฟังอยู่ พบพ้อกันยามมื้อแลงครับมื้อนี้ อากาศร้อนมื้อนี้ อากาศเริ่มร้อนแล้ว เริ่มเหงื่อออกแล้ว เหงื่อบ่ออกมาจักเดือนแล้วบุนี่ แล้วก็เหงื่อออก เที่ยวสองรอบสามรอบไปบ้านหนองสอ บ้านหนองสอบ้านเพิ่นบ้านใหญ่เนาะครับ เพิ่นเป็น มีตลาดตะลีพร้อมอยู่พุ้น ตะเว็นก็เริ่มตกค่ำค่อยแล้วล่ะ นำฮั้วนำสวนนั่นนะครับ ผมก็ดีแหละงานก็ได้ สงสัยสิได้พักไปเช้ามื้ออื่นพุ้นล่ะ กองเอเล่เลย ทั้งจักรยาน ทั้งมอไซค์ ทั้งรถอีแต๊ก มันแต่แนวได้ซ่อม มักซ่อมก็ก็แก๊กแก๊กไปซั่นน่ะ ตื่นเนาะ แมวมีลูก
แต่รายการไปมื้อนี้บ่ได้เวียก
ไปอย่างเดียวเลย ตั้งแต่ตื่นขึ้น
เออ
หมู่แม่บ้าน หมู่แม่บ้านเขามาว่าเบี้ยผักนะ เอาเบี้ยหยังบุญน้องไปพริกบ่ นี่เบี้ยพริกก็ได้ มันอ้อยคั้นน้ำบ่แล้วนี่ ปลูกไว้ก็ได้ นี่มันก็ปลูกก่อนเนาะ สิขยายอยู่ นี่ มันก็เติบโต
น้ำอ้อย
ไม่จะปั่นขายอยู่แล้ว ปากทางนี่แหละ
เห็นบ่ พอดีเลยกลางหลัง
ทำมากับมาจะเสร็จก็มาเข้าฮั้วเข้าสวนจังซี่แหละครับ ชีวิตเกษตรกร ชาวไร่ชาวสวน อยู่กับท่งกับท่า อยู่กับไฮ่กับนา ดอกผักชี ดอกผักชีมางามแต่มึงเด้อ ไปพาเบิ่งไกลๆ จังซี่ดอก นั่น ผมมักถ่ายจังซี่ล่ะ มันจะงาม นี่ เบิ่งบ่ได้ครับ นั่นดิ นั่น งาม งามบ่ เออ งามบ่ครับท่านผู้ชม เออ งามอีหลีอ่ะ งามงามอย่างนั้นเด้อ เนี่ย ภาพมาคมแท้ เออ คมดีอยู่เนาะ ดอกผักชีลาวครับ นั่นดิ เรียกว่าตัว มาเล่นนำกันครับ อยู่ใกล้กันนี่แหละ ฮั้วสวนก็ได้ ข้ามไปฝั่งนั้นก็แม่นสวนหนึ่ง ข้ามมาทางนี้ก็สวนหนึ่ง ข้ามไปทางก็สวนหนึ่ง มีแต่ฮั้วแต่สวนกันยังวะ
นั่นเพิ่นสิเฮ็ดคลิป
น้ำม่วน
ตัดสาวเขาเจ้าถุงมาคุ้มปรุงใหม่ไหม มะละกอสิปรุงให้บ่ฮู้นี่ อยากได้เป็นแหนง
นี่สับปะรดเจ้าคือจังเขียวอยู่ คือบ่เป็นหมาก
นี่แหม
พี่ อันนั้นใหญ่ๆ นั่น อันนั้น อันจินดาเด้นั่น
จินดาสีแดง
พ้อกันนี่ซ้ำแล้วครับ
อันนี้พริกขาวที่เจ้าเอา
มาว่าก่อนพากันไปสูบปลาอยู่มื้อนี้ มาขอบักพริกกันแล้ว เอาบักพริกเบี้ยพริกไปขยายแล้ว
เอานี่ มันจังสิบ่
ป้ายบ่ทันได้ไปกินให้อยู่ค่ำแล้วล่ะ พุ้นน่ะ ผู้อื่นพุ้นน่ะ
เบี้ยใหญ่
เดี๋ยวเอาไป จักเอาไปติดทักก็ไผ่พุ้น
เป็นเบ้าสิลงไปโลด บ่ต้องแบ่ง
ปันเบี้ยบักพริกกันครับ นี่ ปันกันไปปลูก
ปันสิ้น
ปันว่ามันสิ้นแล้วโลด
ปันกันตัว หาผู้หนึ่งปลูกลุ หาผู้หนึ่งปลูกบ่ลุ ก็ได้ ผู้หนึ่งหา
ก็ได้มาแบ่ง
เออ ก็ได้มากินนำกัน ปันอยู่กันกินกันจังซี่ล่ะครับ อยู่ท่งอยู่ท่าก็ได้
แต่ว่าต้องหาแนวเร่งดอก ว่าสิไปซื้ออันนั้นปุ๋ยเร่งดอก
อุ้ย กะไข่นี่ ยายแหลมเจ้าใส่สูตรอีหยัง
ผงชูรส
ผงชูรส
100
บ่ต้องไปซื้อ
100 อ๋อ เดี๋ยวหนูสิเอามาบ้าง
มันก็มักคือกันกับมนุษย์ ต้นไม้ก็เลย
ผงชูรสกับเอ็มร้อย
เฮากินอีหยังมันก็ คันผงชูรสมัน
มันสิเร่งดอกบ่
มันบำรุง
นั่นล่ะ ดอกเหนียว
คันอยากให้มันซื่นก็ให้กินเอ็มร้อย
เปิดตาดอก
เอ็มร้อยมันก็ซื่น
ผงชูรสเอ็มร้อย แล้วก็น้ำ
มาเช้ามันก็ซื่นกินอาหาร
คืนหนึ่งนั่นล่ะ
หมักขี้เถ้า
เออ เอาใส่ถังน่ะไหม
โอเคเลย
อันขี้เถ้านี่มันเป็นแก้ อัน
โอเคเลย
แก้เชื้อราบ่
ไอ้ขี้เถ้าน่ะมันเฮ็ดให้กันเพลี้ยกันหยังนั่นล่ะ แต่ว่าเฮาต้อง
ใส่สูตรธรรมชาติ
เฮาต้องดูสีดูๆ เอาไหม
มันมีแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงสิไปจัดเลย บ่ต้องหมักเลย ฉีดไปเลย
ตกแล้วตะเว็น
เอ็มร้อย
หมดแสงแล้ว
จักสามสี่ฝา
หมดหน่วยแล้ว แต่ว่าแสงยังอยู่ครับ
ผสมผงชูรสไหม จักช้อนโต๊ะหนึ่งก็ได้
ค่ำละมื้อนี้ นี่ก็ไผ่กอแรกมันได้กินนอแล้วครับ ไอ้ย้อนขายอยู่ มันสี่ห้าหมื่น
เอาเข้ามาใส่
จังซี่ล่ะครับ หมู่ฮั้วหมู่สวน กลับมาแลงมาอยู่ใกล้กัน
ปลูกเลยแล้ว
ก็แวะมาเล่นนำกัน
มันก็เจียวน้ำมานะ สิปลูก สิบงผัก
เอาไปลองมันกันนะ ผู้ใดมักพริก ผู้ใดสิเผ็ด
โอ้ย หนูปลูกเผ็ด
อยู่ในมืออยู่เด้อ อนาคตก็กินก็บ่ได้ดิ
เผ็ดตายคืนเลย
เผ็ดจี๊ดดีด
เอาใส่เลย
เผ็ดสั้นๆ แหม
เผ็ดอร่อย เผ็ดหอมของ
หลุมเดียวกันเลยนี่
พี่ใหญ่กำลังสิเมือ
เบี้ยแข็งๆ นี่ก่อน ซุมนี่กะว่า
พี่เคยครับ ทั้งพุ่นก็ได้
ให้มันแข็ง
บ่ใครนอนนาหรอก
เราขับรถเมือบ่
อันมีนี่อันน้องเมียนอนอยู่นี่ เราบ่ใครนอนจักเทื่ออยู่นี่ มีผู้เฝ้าควายให้
เดี๋ยวที่บ่เอาพริกกิน
เข้าในบ้าน ครับ คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากท่านผู้ชมแล้ว นี่แหละครับ อยู่ฮั้วอยู่สวนนี่แหละ คือเก่านี่แหละครับ มื้อนี้ไปเลาะไปล่องโพด ก็เลยมาพ้อกันยามมื้อแลง
ยามมื้อแลงมันซื่นเลย หดยามมื้อเช้า หดเช้า หดแลง มันติดแล้วก่อน
สวนแลงสวนงายแล้ว
ก็หดยามมื้อเช้า ต้องขยันหด เฮาปลูกใหม่ๆ อาทิตย์หนึ่งมันก็ติด
อำลาพาจากก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชม